คนมาฟังเทศเยอะๆอาหารไม่มี วิ่งไปหาพระอาจารย์ทำยังไงดีอาหารไม่มี รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่หายวิ่งไปหาพระอาจารย์ทำยังไงดีไม่หาย ไล่ผีปีศาจไล่ไม่ออกวิ่งไปหาพระอาจารย์เหมือนทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยทำอะไรไม่เป็นเลย พี่น้องทุกๆวันอาทิตย์เราให้เวลา กับพระเป็นเจ้าในการรับฟังพระวาจาในการสวดภาวนา ความเชื่อของเรานี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เราเกิดขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าฉันเลือกที่จะเชื่อแต่ความเชื่อของเรานี้มาจากการสอนมาจากการถ่ายทอดเป็นแผนการของพระเป็นเจ้าที่เริ่มต้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่เราเชื่อในวันนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดแล้วพูดอีกบอกว่าผู้ใดรักเราผู้นั้นปฏิบัติตามวาจาของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วกับสิ่งที่เราปฏิบัติวันนี้เป็นไปตามคำพูดนี้แหละผู้ที่ใดรักเราก็ปฏิบัติตามวาจาของเรา เราปฏิบัติตามคนที่ตายไปแล้วหรือเปล่า เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลปัสกา ในช่วงเทศกาลปัสกานี้เราเฉลิมฉลองพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพไม่ใช่คนตายนะไม่ใช่พูดไปแล้วแล้วจบไปแล้วนะ แต่คำพูดของพระองค์นี้หมายถึงว่าพระองค์ยังคงอยู่และพระองค์ไม่ได้อยู่เพียงเพราะว่าเราคิดหรือเราเชื่อพระองค์อยู่จริงๆและก็อยู่ในคำสอนและก็ในชีวิตของเรา วันนี้ในบทอ่านที่หนึ่งพูดถึงการโต้แย้งของสานุศิษย์ ทำไมเขาจะต้องมาเถียงกันในสิ่งที่คนสอนตายไปแล้วพระเยซูเจ้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้และเขาทั้งทั้งสองฝ่ายต่างก็เชื่อในพระเยซูเจ้าแต่มาเถียงกันว่าจะปฏิบัติอย่างไร สุดท้ายคำคำหนึ่งที่เขาบอกว่าอะไร ขอให้มีสันติสุขเถิดขอให้ความขัดแย้งนี้ไป ขัดแย้งเรื่องอะไรง่ายมากเลยเนี่ยเรื่องชาวยิวอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ชีวิตจะอยู่ยังไงเรื่องเล็กน้อยมากเลยแต่สิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกก็คือว่าให้รักกันและกัน ถ้าพระเยซูเจ้านั้นไม่สิ้นพระชนกลับคืนชีพ และสู่สวรรค์ ก็คงไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่มีคำถามไม่มีการลงมือปฏิบัติเกิดขึ้น เราดูในชีวิตของพวกสานุศิษย์เมื่อมีพระเยซูเจ้าอยู่ คนมาฟังเทศเยอะๆอาหารไม่มี วิ่งไปหาพระอาจารย์ทำยังไงดีอาหารไม่มี รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่หายวิ่งไปหาพระอาจารย์ทำยังไงดีไม่หาย ไล่ผีปีศาจไล่ไม่ออกวิ่งไปหาพระอาจารย์เหมือนทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยทำอะไรไม่เป็นเลย จนกระทั่งวันนี้เขาเองต้องออกมาสอน มาพูดประกาศยืนยันถึงคำสอนขององค์พระเยซูเจ้าเขาถึงจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็เกิดข้อสงสัยแล้วก็มีคำตอบว่าถ้าพระเยซูเจ้าอยู่จะเป็นอย่างไร หลายสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเราขณะที่มีอยู่เราก็คงไม่รู้สึกว่ามันขาดหายไปเราก็คงไม่คิดว่ามันมีคุณค่ามีความหมายอะไร สานุศิษย์ก็เช่นเดียวกันเรารู้สึกว่าพระเยซูเจ้ามีคุณค่ามีความหมายเมื่อเรารู้ว่าพระองค์นั้นกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์แล้วและสิ่งที่พระองค์ต้องการจากเราก็คือการปฏิบัติชีวิตของเราเนี่ยนะในฐานะชีวิตคริสตชน เราไม่สามารถบอกกับตัวเองว่าเราเชื่อว่าพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้วก็อยู่เฉยๆได้ พระองค์บอกอย่างชัดเจนมากผู้ที่รักเราปฏิบัติตามวาจาของเราและพระบิดาจะทรงรักเขาและพระบิดาจะเสด็จมามาหาเขา เพราะฉะนั้นการที่เราฟัง พระวาจาของพระเป็นเจ้าเรามาร่วมถวายบูชามิสซาเรารับศีลมหาสนิทสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องหมายบอกกับเราว่าพระองค์นั้นยังคงอยู่กับเราและเราดำรงชีวิตของพระองค์นั้นในโลกนี้ พระเยซูเจ้าไม่ได้อยู่แล้ว ที่จะมา เทศที่จะมาทำอัศจรรย์ที่จะมาแบ่งปันที่จะมาอภัยหรือที่ประกาศข่าวดีต่างๆแต่พระเยซูเจ้านั้นดำรงอยู่ในชีวิตของเราเพื่อที่ว่าเราจะได้สามารถ ทำพันธกิจที่พระองค์มอบหมายให้กับเรานี้แต่ละคนนั้นต่อไป ปฏิบัติตามวาจาของพระองค์เพราะว่าเรารักพระองค์ ในชีวิตของเราเราก็คงมีคนที่บอกกล่าวกับเราในวาทะสุดท้าย คำพูดในพระวรสารในวันนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกกับสานุศิษย์ ไม่ใช่ก่อนที่จะเสด็จขึ้นสวรรค์นะแต่บอกกับสานุศิษย์ก่อนที่พระองค์จะรับทรมานแล้วก็สิ้นพระชนม์บอกสิ่งต่างๆเหล่านี้และเหมือนกับว่าพระองค์จะไม่อยู่แล้วนะมอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างให้นะ เพราะเชื่อว่าในชีวิตของเราเราก็มีบุคคลในชีวิตของเราที่จะบอกกับเราเวลาที่เขาจะจากเราไปว่ามีอะไรบ้าง หลายๆครั้งนะพ่อก็ชอบคิดถึงคำพูดของอาจารย์นะหรือแม้แต่บิดาของตัวเองนะที่จากไปแล้วนะหรือพระสงฆ์ในคณะนะ เวลาที่เขาตายไปแล้วล่ะเราก็นึกถึงเออเขาเคยพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราแล้วก็มีคุณค่ามากแต่ขณะที่เขาอยู่เราบางทีเราไม่ใส่ใจบางทีเราไม่คิดเลย การเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเจ้าทำให้เราต้องคิดมากขึ้นตั้งคำถามมากขึ้นเหมือนกับที่สานุศิษย์นั้นเมื่อเขาเจอปัญหาเขาคิดเขาตั้งคำถามและเขาหาคำตอบในนามขององค์พระคริสต์เจ้าในจิตตารมณ์ขององค์พระคริสต์เจ้า มีคำถามคำหนึ่งที่สำคัญมากที่เขามักจะบอกว่าคริสตชนนั้นควรจะตั้งคำถามในชีวิตของเรา เมื่อเรามีปัญหาเมื่อเรามีข้อขัดแย้งให้เราตั้งคำถามว่า ถ้าพระเยซูเจ้าอยู่ในเหตุการณ์นี้พระองค์จะทำอย่างไร ถ้าพระเยซูเจ้าอยู่ในเหตุการณ์นี้พระองค์จะทำอย่างไร นะบางทีในวัดของเรานี่คนเยอะนะ บางครั้งหลายๆคนก็โต้เถียงกันนะก็มาคุยให้พ่อฟังนะ พ่อก็ตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันว่าถ้าพระเยซูเจ้าอยู่ในเหตุการณ์นี้พระองค์จะตอบอย่างไรพระองค์จะมีปฏิกิริยาอย่างไรพระองค์จะกระทำอย่างไร ให้เราใช้คำถามนี้เพื่อให้พระเยซูเจ้านั้นยังดำรงชีวิตอยู่ในบ้านของเรา ในครอบครัวของเราในที่ทำงานของเราในชีวิตหมู่คณะของเราเพื่อว่าเราจะสามารถปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ได้ดำเนินชีวิตอยู่ในจิตตารมณ์ของพระองค์ได้แล้วก็ประกาศยืนยันว่าเรารักพระองค์อย่างแท้จริง ขอให้การรับฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าการภาวนาการรับศีลมหาสนิทนั้นได้เป็นเครื่องเตือนใจว่าพระองค์อยู่กับเราและทำให้เรานั้นสามารถปฏิบัติภารกิจของพระองค์ในชีวิตของเราได้ในทุกๆวัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราโดยใช้พระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต